สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ อยู่กับผมมอสวัชรากรนะครับผมวันนี้อยากจะชวนเพื่อนๆนะมาพูดคุยกันถึงเรื่องการวิพากษ์วิจารณ์ นะครับผมเพราะว่าบางคนอาจจะชอบไปตัดสินคนอื่น ว่าต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้หรือต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้นะครับซึ่งมันไม่เกิดประโยชน์อะไรเลย นะครับผมบอกได้เลยว่าอย่าพยายามไปตัดสิน อย่าพยายามไปคิดแทนคนอื่น นะครับผมเพราะว่าคนทุกคนมันก็เลือกไอ้สิ่งที่มันดีเข้าหาตัวเองอยู่แล้ว นะครับบางคนอาจจะชอบไปแซะหรือไปวิพากษ์วิจารณ์คนอื่น ซึ่งมัน มันยิ่งไม่เกิดผลดีด้วยซ้ำเพราะอย่าลืมว่าไอ้สิ่งที่คุณแสดงออกไปพฤติกรรมอะไรต่างๆ ความคิดการกระทำคำพูดนะมัน มันล้วนออกมาจากไอ้ตัวตนหรือภายในของคุณนะภายในของคุณเป็นแบบไหน การกระทำภายนอกมันก็ย่อมแบบสอดคล้องกันน่ะนะครับผมการวิพากษ์วิจารณ์ไปในแง่ลบเนี่ยมันสื่อถึงคุณแบบเออมีความคิดมีความ ไม่สามารถที่จะบริหารอารมณ์ของตัวเองได้ ซึ่งเป็นคนที่เอ่อ เห็นคนอื่น ทำอะไรนิดๆหน่อยๆแล้วก็ไปคิดแทนไป พะเว้อพะวังไปอะไรไปแบบต่อกรมากก็เลยกลายเป็นคนแบบชอบตัดสินคนอื่น นะครับดีที่สุดไม่ต้องไปไปตัดสินไม่ต้องไปวิพากษ์วิจารณ์ไม่ต้องไปทำอะไรที่มันแบบ สื่อถึงตัวเราขนาดนั้นน่ะ นะครับแล้วมันเป็นแง่ลบด้วยไงไอ้ไอ้การวิพากษ์วิจารณ์น่ะ นะครับดีที่สุดก็นี่แหละ รู้ตัวเองให้ได้ก่อนนะครับเราคิดแทนคนอื่นเราไม่รู้หรอกว่าคนอื่นคิดอย่างไร นะครับผมดีที่สุดก็รู้ตัวเองนี่แหละนะครับรู้ว่าเออความคิดการกระทำการอ่านเป้าหมาย passion อะไรต่างๆ รู้ตัวเองสำคัญที่สุด นะครับเพราะว่าพลังมันอยู่ที่ตัวเรา มันอยู่ที่ใจมันอยู่ที่ภายในของเรา นะครับมันไม่แบบไม่ได้เกี่ยวกับคนอื่นเลยนะครับ คนอื่นเขาจะทำอะไร ก็เออก็เขาทำตามรูปแบบชุดความคิดของเขาอะแต่เราไปวิพากษ์วิจารณ์ไปแซะคนอื่นมัน มันไม่เกิดผลประโยชน์อะไรเลยนะมันเป็นการที่แบบทำร้ายตัวเองทางอ้อมด้วยซ้ำเพราะอย่าลืมว่าความคิดหรือหูหรือตาของเราเราเห็นในสิ่งที่เรากระทำเป็นคนแรกด้วยซ้ำ นะครับผม มันย้อนกลับมาหาตัวเราเป็นคนแรกเลย นะครับผม แล้วก็อีกอย่างเลยก็คือ คุณต้องเข้าใจว่ามันมีทั้งสิ่งที่เราควบคุมได้ควบคุมไม่ได้ นะครับบางอย่างเออเหตุการณ์บางเหตุการณ์เนาะมันก็ทำให้อารมณ์เราแบบปิ้นป้อนหรือแบบ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง swing high swing low อะซึ่งมันยากที่จะควบคุมใช่ไหมแต่ แต่สิ่งที่ทำได้ก็คือการกระทำของคุณน่ะ นะครับคุณอย่าพยายามไป action ตอบสนองต่ออารมณ์ที่มันกำลังร้อนระอุอยู่ นะครับเพราะมันไม่เกิดผลดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจอะไรต่างๆนะครับ นำโดยอารมณ์ร้อนนำโดยอารมณ์ความโกรธนำโดยอารมณ์ความ อิจฉาริษยาหรือแบบอารมณ์รุนแรงมันมันให้ผลลัพธ์ที่ไม่ดีอย่างแน่นอน นะครับผมแล้วการตัดสินใจที่มันดีคือการตัดสินใจตอนที่แบบเรารู้สึกชิลๆสบายๆ นะครับเพราะว่ามันมันจะได้แบบคิดไตร่ตรอง มันไม่ได้แบบนำเอาอารมณ์แบบ ความโมโหความโกรธอะไรเข้ามาเกลี้ยกล่อมกับการตัดสินใจด้วยอะนะครับ และสำคัญอีกอย่างเลยก็คือพยายามดูตัวเองดีกว่า นะครับ ดูตัวเองให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้อะแล้วอยู่กับตัวเองนานที่สุดไงนะครับ ดูมันดูมัน สังเกตมันเอ่อมองบริบทว่าเออถ้าเราแสดงพฤติกรรมแบบนี้ออกไปเนี่ย ถ้าตัวเรายังไม่ชอบเราเราก็ไม่ต้องแสดงอะนะครับ คุณไม่ชอบให้คนอื่นมาวิพากษ์วิจารณ์หรือไม่ชอบให้คนอื่นมาพูดไม่ดีใส่คุณ คุณก็อย่าทำแบบนั้น อย่าแสดงพฤติกรรมไอ้สิ่งที่ มันสื่อถึงตัวคุณเองอยู่แล้วอะนะครับ และสื่อถึงไอ้สิ่งที่คุณไม่ชอบด้วยอย่านะครับผม สุดท้ายแล้วมันก็อยู่ที่การเลือกของคุณแล้วคุณคุณเป็นคน take action มันเองเนาะสุดท้ายแล้วผลรวมทั้งหมดมวลประสบการณ์อะไรที่ มันสะสมมาทั้งหมดมันก็ย้อนกลับมาหาตัวคุณ คุณทำอะไร ในเรื่องไหนก็แล้วแต่คุณก็จะเก่งในเรื่องนั้น เก่งในวิพากษ์วิจารณ์เก่งแต่ตัดสินคนอื่น คุณก็จะ เก่งแต่เรื่องแบบนี้ นะครับ ไม่เก่งในการมาตรวจเอ่อดูประเมินตัวเองดูว่าแบบเออเราไปว่าคนอื่นนู่นนี่นั่นเรา เราดีแล้วหรอ เราเก่งแล้วหรอเราเจ๋งแล้วหรออะไรแบบเนี้ยไปว่าเขา นะครับผมมันมันบ่งบอกถึงปัญญาหรือแบบเออความคิดการอ่านของเราด้วย ในสิ่งที่เราสื่อไปทุกอย่างเลย นะครับผมโอเคเนาะหวังว่าจะเป็น ประโยชน์กับเพื่อนๆนะถ้าเพื่อนชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมมอสวัชรากรขอบคุณครับ